นี่คือพีท ตอนนี้พีทสามารถมองเห็นการรับส่งข้อมูลบนระบบเครือข่ายที่เป็นแบบไฮบริดของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นจาก On-Prem Virtualize และ Cloud เครื่องมือของเขามีประสิทธิภาพ และระบบเน็ตเวิร์กที่มีความปลอดภัยสูงสุด และช่วยให้ทีมของเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิผล แต่ทว่าตอนนี้พีทนั้นมีสองสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังท้าทายเขาอยู่ นั่นคืองบประมาณด้านไอทีของเขาถูกชะลอการสั่งซื้อ และนอกจากนั้นเขาต้องหาวิธีที่จะเพิ่มรูปแบบการทำงานทางด้านดิจิทัลของบริษัท พีทรู้ว่าเขาต้องการที่จะอัปเกรดระบบเน็ตเวิร์กเพื่อที่จะรองรับการทำงานเหล่านี้ แต่ด้วยความที่ว่าไม่สามารถของงบประมาณใหม่ๆได้เช่นกัน ดังนั้นพีทต้องคำนึงว่าเขาจะสามารถดำเนินการต่อไปได้ไหม ดังนั้นพีทลองวางแผนการใช้งานเพิ่มเติมจาก Gigamon นั่นส่งผลให้พีทสามารถใช้เครื่องมือทางด้าน Security และระบบ Network Management ที่เขามีอยู่แล้วบนระบบ Network ของเขา Gigamon ช่วยส่งผลให้เขาทำงานได้เร็วขึ้น เพราะว่า Gigamon ช่วยในการทำงาน Filtering สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง ด้วยการคัดกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ทำการทำงานแบบ Deduplicate ที่ทำให้ขจัดข้อมูลที่ซ้ำซ้อนที่เป็นชุดข้อมูลซ้ำๆกันออกไป และยังช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องมือการรับส่งข้อมูลอีกด้วย ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถทำงานได้จาก Gigamon ดังนั้นพีทสามารถขยายระบบเน็ตเวิร์กและเพิ่มความน่าเชื่อถือได้ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มจำนวนเครื่องมือบนเน็ตเวิร์ก วิธีนี้สามารถช่วยประหยัดงบประมาณของบริษัทได้เป็นอย่างดี ด้วยเน็ตเวิร์กที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นนั้น พีทสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องแบบ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด บวกด้วยกับการวางแผนสำหรับแอปพลิเคชันที่พร้อมใช้งาน และยังมอบประสบการณ์ที่ดีขึ้นให้กับลูกค้า เพื่อผลลัพธ์ทางธุรกิจที่แท้จริงให้กับบริษัท ยิ่งไปกว่านั้น ทีมของพีทสามารถบริหารและจัดการกับงานเน็ตเวิร์กที่เป็นงานประจำหลายๆงานให้เป็นอัตโนมัติ โดยมี Visibility เพิ่มมากขึ้น โดยการวิเคราะห์ข้อมูลของ Gigamon นั้น แปลว่าเขาสามารถมองเห็น Visibility ได้ทั้งหมด ควบคุมได้มากขึ้น และยิ่งประหยัดมากขึ้น เพราะไม่ต้องเสียเงินจ้างบุคลากรเพิ่ม ตอนนี้ทีมการเงินมีความสุข ทีมผู้บริหารของพีทเองก็สามารถก้าวนำหน้าเหนือคู่แข่ง และท้ายที่สุด ทีมที่มีความสุขที่สุดก็คือทีมผู้ดูแลระบบรักษาความปลอดภัยนั่นเอง ทางเราอยากให้ทุกท่านได้เป็นเหมือนพีทที่ได้ Visibility เพิ่มมากขึ้น พร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีขึ้น และเขาเองยังช่วยเร่งการเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจด้านดิจิทัลของบริษัท โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในขณะเดียวกันก็ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณ